เช้ามืดวันนั้นอากาศเย็นสบายน่านอนแต่ผมต้องรีบตะลีตะลานลุกขึ้นเพราะต้องออกเดินทางตามแผนการที่กำหนดไว้ พอล้างหน้าล้างตาสีฟันเสร็จลูกน้องของซอเมียวก็มาปรากฏตัวคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษได้กระท่อนกระแท่นส่วนอีกคนไม่กระดิกหูเอาเลยทีเดียว เราต้องรีบไปคนแรกบอกถ้าสายนักเดี๋ยวพบฐานพม่าเขาจะลำบากผมพร้อมแล้วทินบาหม่องโซเซออกจากห้องนอนแล้วทักทายภาษากะเหรี่ยงกับคนนำทางทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดกับผม เวลาไต่ลงไปในเหวพยายามจับเชือกให้แน่นใช้เท้าค้ำแง่หินหรือรากไม้อย่าก้มดูเป็นอันขาดเพราะจะทำให้ใจเสียผมพยักหน้าแล้วตอนขาขึ้นล่ะก็เหมือนกันครับต้องใช้กล้ามเนื้อแขนมากหน่อยคุณกล่าวว่าจะพายานูผ่านด่านตอนไหนพรุ่งนี้เช้าตรู่ความหวังครั้งสุดท้ายในชีวิตเธอฝากไว้กับคุณคนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าหัวเราะถ้าสำเร็จจะให้อะไรเป็นรางวัลทุกสิ่งที่ปรารถนามากแค่ไหนนะอยากรู้จริงอะไรครับหัวใจคุณนะสิ ผมกลืนน้ำลายลงคอแล้วยิ้มแย่ๆเขากล่าวอีกเมื่อคืนก่อนผมฝันว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนั่งคุยกันหนุ่งหนิงตรงระเบียงนี่แต่ยังไม่ทันเห็นตอนจบตื่นซะได้เสียดายเหลือเกินความฝันมักตรงข้ามกับความจริงเสมอ เหมือนมีช้างเข้าไปติดอยู่ในคอทั้งตัวทินบามองกระแอมลั่น <coughs> ตะเกียงดับตอนพระเอกในฝันซบหน้าลงไปบนตักผู้หญิงคนนั้นใครจะบอกได้มั่งบทบาทต่อจากนั้นเป็นยังไง ผมหันไปพูดกับคนนำทาง Let's go ยังไม่ทันก้าวลงบันไดคนที่ทินบามองพูดถึงก็ถือไฟฉายเดินมาหยุดหน้าบ้านผมวางหน้าไม่ค่อยสนิทเมื่อเห็นทินบามองยิ้มอย่างมีความหมาย มาส่งคุณเกือบไม่ทันเธอว่าขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะจะรอที่จุดนัดพบขอให้ปลอดภัยเช่นเดียวกัน เธอมองผมด้วยสายตาชอบกลแล้วถอดแหวนจากนิ้วส่งให้ควรมีของสิ่งนี้ติดตัวไปด้วยเหมือนเมื่อขามาผมลังเลที่จะรับจนเธอพูดอีกคุณแม่ให้พี่นอซ่าไว้ก่อนจากกันวิญญาณท่านจะได้คุ้มครองตลอดทาง ผมรับจากเธอก่อนกล่าวเป็นห่วงตัวคุณเองดีกว่าชีวิตฉันมีค่าต่อกะเหรี่ยงไม่เท่าคุณขอได้โปรดรักษาตัวให้ดี นี่เป็นประโยคสุดท้ายก่อนที่เราจากกันทินบาหม่องเดินมาส่งจนถึงประตูหน้าบ้านผู้การนอซ่ารักและเป็นห่วงยานูมากคุณต้องทำให้สำเร็จผมย้ำเขาบีบมือแน่นไว้ใจนะพรุ่งนี้พบกันแน่ คนนำทางพูดกับทินบามองอีกสองสามประโยคก่อนพาผมเดินไปทางเชิงเขาท้องฟ้ายังมืดแต่กะเหรี่ยงทั้งสองไม่ฉายไฟเขาให้เหตุผลว่าแสงไฟจะดึงดูดให้หน่วยลาดตระเวนสนใจกับเราเพราะมองเห็นแต่ไกลพูดยังไม่ทันขาดคำก็ปรากฏแสงไฟจากไฟฉายหลายดวงอยู่ข้างหน้าและสวนทางใกล้เข้ามาทุกทีฐานพม่าเขาบอกอีกแอบหลังกอไผ่ทางซ้ายผมสั่งทุกคนเผ่นไปที่นั่นแล้วเงียบกริบครู่เดียวคนกลุ่มนั้นก็เดินผ่านไปในระยะไม่ห่างนักเป็นทหารพม่าทั้งสามคนเรารอจนกระทั่งแน่ใจว่าเขาจะไม่ย้อนกลับมาอีกจึงออกจากที่ซ่อน สมมุติถ้ามันเห็นเราจะมีอะไรเกิดขึ้นผมถามเขาก็จะเรียกให้หยุดซักไซ้ไล่เลียงจนเป็นที่พอใจแล้วปล่อยไปพูดกันรู้เรื่องเหรอพวกนี้รู้ภาษากะเหรี่ยงทุกคนแต่เกลียดกะเหรี่ยงเข้าไส้เพราะถูกลอบทำร้ายเสียจนไม่ไว้ใจทำไมไม่อพยพไปอยู่กับพวกอิสระพม่ายอมเมื่อไหร่เล่าเฝ้าช่องทางชนิดไม่ให้รอดพ้นสายตาผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ หนีลงทางเหวอย่างที่คุณกำลังพาผมไปนี่ก็ได้นี่แล้วครอบครัวล่ะครับจะทำยังไงเออจริงสินะผมคิดทุกคนต่างมีห่วงผูกคอด้วยกันทั้งนั้นขยับเขยื้อนไม่ไหวต้องอยู่ในสภาพหวานอมขมกลืนจนกว่าจะได้รับอิสรภาพ เราซอยเท้าทีๆเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางเร็วๆครูใหญ่ก็มาถึงปากเหวพอดีดวงอาทิตย์ขึ้นพ้นยอดเขาผมใจหายวูบเมื่อมองดูเบื้องล่างเพราะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากกลุ่มหมอกกระจายไปทั่วไม่ลึกเท่าไหร่หรอกครับคนเดิมบอกแต่งูชุมมากต้องระวังหน่อยผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้ไม่ค่อยถูกโลกกันซะด้วยสิ คุณชื่ออะไรโลวันคนนั้นล่ะทุนไม้จะเริ่มตกเหวเอ้ยลงเหวกันหรือยังเข้าพยักหน้าทุนไม้ปลดเชือกขนาดเขื่องซึ่งคล้องอยู่ที่ไหล่ไปผูกกับต้นไม้แล้วโรยเชือกลงไปในเหวโลวันเริ่มไต่เชือกพร้อมทั้งตะโกนเว้นระยะห่างกันหน่อยผมอาราธนาหลวงพ่อท่ากระดานจนขนลุกซู่ซ่าดีแล้วจึงโหนตัวตามลงไปนับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ประพฤติตนเช่นนี้มือที่จับเชือกสั่นดิกดิกเจ็บระบมอย่าบอกใครเชียวและเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าตัวเองนั้นหนักบรรลัย ตอนแรกๆปลายเท้าเปลือยเปล่ายังมีแรงพอเกาะก้อนหินตะปุ่มตะป่ำที่ยื่นออกมาแต่พอนานเข้าเรี่ยวแรงไม่รู้หายไปไหนหมดชักจะเริ่มปวดตรงปลีน่องเรื่อยมาจนถึงโคนขารู้สึกเชือกแกว่งจนตัวเอียงไปมาผมเงยหน้าขึ้นดูมิสเตอร์ทุนไม้นั่นเองกำลังโหนเชือกไต่อย่างคล่องแคล่วพวกนี้ไม่เมื่อยกันบ้างหรือยังไงนะผมคิดและถ้าหากว่าเชือกเส้นนี้ทานน้ำหนักไม่ไหวขาดผึงแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น ยิ่งลึกลงไปอากาศก็ยิ่งน้อยเข้าทุกทีมีหน้าเราจึงไม่ค่อยมีใครอยากหลบออกนอกเขตพม่าด้วยวิธีนี้เพราะเสี่ยงต่อคอหักตายเสียก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงด้วยแล้วหมดโอกาสกันเลยทีเดียว ทุกนาทีที่ผ่านไปนานเหมือนชั่วโมงเท้าพลาดจากก้อนหินตั้งหลายครั้งแต่ความกลัวตายทำให้มือเหนียวเป็นตุ๊กแกโหนเชือกแน่นแล้วใช้เท้าควานหาหินก้อนใหม่เหยียบต่อไปด้วยความทุลักทุเลเต็มทน ทนอีกนิดเกือบถึงแล้วครับเสียงโรวันตะโกนขึ้นมากำลังใจค่อยดีขึ้นหน่อยกัดฟันรวบรวมเรี่ยวแรงเป็นครั้งสุดท้ายกระทั่งเท้าแตะพื้นดินที่เฉอะแฉะและเย็นเยือกเป็นไงมั่งคำตอบของผมที่ให้แก่โรวันคือล้มแผ่ลงต่อหน้าต่อตาแล้วทำท่าจะนอนอยู่ตรงนั้นเขารีบประคองให้ยืนขึ้น นอนไม่ได้เดี๋ยวเป็นไข้ต้องรีบเดินให้เหงื่อออกฉันหมดแรงพอดี <laughs> โรวันหัวเราะผมจะช่วยพยุงจนกว่าคุณจะเป็นปกติ ทุนไม้ทิ้งตัวลงมาใกล้ๆอย่างปราศจากริ้วรอยแห่งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเขาพูดอะไรกับโลวันสองสามคำก่อนชักดาบที่คล้องอยู่บนไหล่ออกจากฝักโลวันหิ้วปีกผมให้ออกเดินตามหลังทุนไม้ เชือกล่ะผมเตือนทิ้งไว้อย่างนี้เพราะผมต้องไต่ตอนขาขึ้นถ้าสายตรวจพม่ามาพบเข้าทำยังไงเขายิ้มถ้าสวยถึงขนาดนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วจะขึ้นจากเหวด้วยวิธีไหนโลวันตบย่ามที่สะพายอยู่ด้านโน้นไม่ชันเหมือนด้านนี้ผมเตรียมเครื่องมือมาพร้อม เสียงทุนไม้ร้องเออาแล้วฟาดดาบไปบนพื้นดินหลายครั้งงูเห่าโตเท่าแขนตัวดำเมียมขาดออกไปหลายท่อนผมยืนนิ่งด้วยความขยะแขยงก้าวขาไม่ออกอย่าเพิ่งตกใจยังมีอีกเยอะโลวันหิ้วผมเดินต่อไปนี่กลัวถูกกัดมั่งเหรอพวกเรามียาติดตัวทุกคนแต่ต้องรีบรักษาก่อนที่พิษงูจะวิ่งตามเส้นเลือดเข้าสู่หัวใจทำยังไงใช้เชือกรัดเหนือรอยกัดให้แน่นเปิดปากแผลให้กว้างดูดพิษออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วใส่ยาแน่ใจไม่เคยมีใครตายสักคนผมพยักหน้ายาอะไรของคุณสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ในป่าค่อนข้างหายากสักหน่อยแต่กะเลงทุกคนรู้จักดี ทุนไม้ฟันงูตายอีกสามแต่ละตัวทั้งยาวทั้งใหญ่น่าเกลียดน่าชังผมเรียกชื่อไม่ถูกว่าเป็นชนิดไหนกันมั่งโลวันไม่ตื่นเต้นอะไรเลยคงเห็นเป็นของธรรมดาละมัง หนทางข้างหน้าทุรกันดารมากยิ่งขึ้นเพราะต้องเดินฝ่าเข้าไปในดงหวายซึ่งมีหนามแหลมคมห้อยระเกะระกะเต็มไปหมดทุนไม้ใช้ดาบฟันแหวกเป็นช่องขนาดพอรอดได้ผมชะงักอยู่กับที่เพราะไม่ได้สวมรองเท้าก็แต่งตัวเป็นม้งอย่างนี้ขืนใส่เกือกคงเสร็จท่านพม่าตั้งแต่ตอนผ่านด่านนั่นเองทำให้นึกถึงรองเท้าที่ฝากไว้กับไอโอขึ้นมาทันทีเดือดร้อนโลวันละสิทีนี้ต้องก้มลงให้ผมขี่คอผมคิดว่าคงสบายขึ้นแต่ที่ไหนได้กิ่งก้านสาขาที่อยู่เหนือหัวและทุนไม้ฟันไม่ถึงมันเกี่ยวหัวเกี่ยวหูผมซะจนปวดแสบปวดร้อนไปหมดเข้าตำราหนีเสือป่าจระเข้ กว่าจะหลุดพ้นออกมาได้หนามแหลมที่ฝากรักไว้ชนิดเลือดท่วมไว้ที่ผมนั้นมีหลายแผลเต็มทีภูมิประเทศเริ่มลดความกันดารลงแต่เราก็ต้องต่อสู้กับงูกันอีกและคราวนี้ไม่ใช่งูอย่างเดียวมีตัวทากออกมาสลับฉากอีกด้วยพอเกาะปุ๊บก็สูบเลือดปั๊บแกะไม่ค่อยออกมันคงหิวจนหัวโตเพราะไม่ค่อยมีสัตว์ใหญ่ผ่านมามีบุหรี่ติดตัวมั้งไหมโลวันถามผมพยักหน้าเขาพูดต่อ ไม่มียาอะไรรักษาแผลถูกทากกัดได้ดีเท่าขี้บุหรี่จุดสิครับแล้วเก็บขี้เถ้าไว้ผมทำตามคำแนะนำผลที่ได้รับคือเลือดซึ่งไหลออกจากรูเล็กๆไม่ขาดระยะหยุดลงโดยฉับพลันใครจะจำเอาไปใช้ก็ได้ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ ทุนไม้ตะโกนโวกเวกอยู่ข้างหน้าอีกแล้วโลวันดึงแขนผมให้หยุดเดินพร้อมทั้งบอกงูเหลือมตัวใหญ่ห้อยหัวบนต้นไม้คนลุกสู้ซ่าขึ้นมาทีเดียวผมอยากนั่งพับเพียบอยู่ตรงนั้นโลวันชักมีดพกออกจากเอวแล้วปราดไปสมทบกับทุนไม้ด้วยความอยากรู้ว่าพวกเขาจะสู้กับงูด้วยวิธีไหนทำให้ผมตามไปติดๆโอ้โหเฮตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับงูตัวใหญ่ยังไม่น่าเชื่อห้อยหัวจะคบไม้ขวางทางซะเฉยๆอย่างนั้นแหละโลวันเงื้อมีดพกขว้างไปเต็มแรงมันแม่นเหมือนจับวางปลายมีดเสียบตรงก้านคอพอดีมันตวัดหัวขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วรัดกิ่งไม้เป็นเกลียววิ่งโลวันสั่งทั้งๆที่กำลังขาไม่ค่อยจะมีแต่เรื่องพันอย่างนี้ถนัดนักผมโกยแนบก่อนเพื่อนและนำหน้าไกลๆหมดพอพ้นต้นไม้ต้นนั้นก็หอบแหกๆก้าวขาต่อไปอีกไม่ไหวต้องนั่งลงพักจนหายเหนื่อยจึงเดินทางต่อ ทำไมทุนไม้ไม่ใช้ดาบฟันผมสงสัยเข้าใกล้ได้เสมอไหร่แล้วครับคอยจ้องรัดเหยื่ออย่างนั้นมันจะตายไหมเห็นจะไม่รอดหัดขว้างมีดตั้งแต่เมื่อไหร่พ่อเป็นช่างเหล็กผมอยู่กับอาวุธมาตั้งแต่เด็กแล้วพม่าไม่ยอมให้พวกผมมีปืนจึงต้องใช้วิธีนี้เคยขว้างเสียบคอพม่ามากี่คนแล้วโลวันยิ้มอายอายอย่าถามอย่างนั้นสิครับเดี๋ยวมันได้ยิน เราเดินทางกันต่อด้วยความระมัดระวังแล้วช้าลงทุกทีเพราะฝ่าเท้าผมถูกหนามตำบ้างสะดุดรากไม้จนนิ้วถลอกปอกเปิกบ้างต้องฉีกเสื้อมาหุ้มเท้าทั้งสองข้างมองดูตัวเองเราให้ทุเรศเป็นกำลัง เกือบจะค่ำเราก็ถึงจุดหมายปลายทางโลวันสั่งหยุดพักเพื่อเตรียมตัวที่จะปีนขึ้นจากเหวผมแหงนดูยังท้อแท้ใจถึงแม้มันไม่ชันเหมือนตอนขาลงก็จริงอยู่แต่ถ้าจะให้ผมหาวิธีไต่ขึ้นไปโดยลำพังเห็นจะยอมเป็นทาซานอยู่ในเหวนี้ดีกว่าตะเกียกตะกายให้ตกลงมาคอหักตายเป็นแน่